แต่ยายตึงจ้องแล้วจ้องอีกจ้องซื่อๆ จ้องบ่ได้กินนะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณในการรับชมเด้อจ้ะ ยายตึงเห็นของดี ดูลำไยแล้วเรามาดูนี่พี่น้อง โอ้น่ะ เห็นน้ำไย ได้ทั้งบูชาได้ทั้ง เก็บกินฝัก โอ้ยสวยงามบ่ ขอบคุณหลายๆนี่นะ เอาไม้ เอาไม้เกาะมา ต้องหาหาไม้มาเกาะเอา หาไม้กิ่งไม้มาเกาะเอา ถึงจะได้ ดูใกล้ๆดิ มีสักฝักไหม ขอบคุณหลายๆนี่นะ เอาไม้ เอาไม้เกาะมาที่ เพิ่นบ่เป็น เฮาก็ต้องได้ค้ำเหมือนเดิมจ้ะ ก็แปลนดีอยู่จ้ะ มาสำรวจเบิ่งว่าตามาตัดหญ้าให้ เทิงค่าน้ำมันค่าแรงกะ พออยู่ได้จ้ะพี่น้องพอให้ตาเรา มีอันนี้อยู่ได้ แต่ยายตึงจ้องแล้วจ้องอีกจ้องซื่อๆ จ้องบ่ได้กินนะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณในการรับชมเด้อจ้ะ อยู่หน้าคุณแม่ ต้องหาหาไม้มาเกาะเอา หาไม้กิ่งไม้มาเกาะเอา ถึงจะได้ ดูใกล้ๆดิ มีสักฝักไหมไม้ไผ่ใหญ่ๆนี่ค้ำ ไม้ไผ่ก็ใหญ่ ใหญ่มากเลย ตัวนี้ก็เป็นปีกระตึงว่า สวยงามมากเลย ยายตึงจะซูมกล้องให้ดูเด้อ อยากกินฝักเปิดจังเลยเนาะตามมาตัดหญ้าให้ เทิงค่าน้ำมันค่าแรงกะ พออยู่ได้จ้ะพี่น้องพอให้ตาเรา มีอันนี้อยู่ได้ต้องหาหาไม้มาเกาะเอา หาไม้กิ่งไม้มาเกาะเอา ถึงจะได้ ดูใกล้ๆดิ มีสักฝักไหม แต่ยายตึงจ้องแล้วจ้องอีกจ้องซื่อๆ จ้องบ่ได้กินนะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณในการรับชมเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้จะเป็นอยู่กลางกลาง กลางกลางๆนู้นนะพี่น้อง เนี่ยต้นนี้ที่ไม้ใหญ่ๆค่ะ ตาแล้วตัดแล้วบ่เนาะ ดูต้นนี้พี่น้อง โอ้ยแดดส่อง โอ้ยนะพี่น้อง ยุงก็กัด เห็นปะจ้า สวยงามมาก บัวอยู่หน้าใหญ่ตึงบ่ สวยงามมากเลย ยายตึงจะซุ่มกล้องให้ดูเด้อ อยากกินฝักเปิดจังเลยเนาะ เป็นห่างๆ มาดีดอีกรอบหนึ่งใส่ปุ๋ยพร้อม โอ้ยพี่น้องจ้า แต่ยายตึงจ้องแล้วจ้องอีกจ้องซื่อๆ จ้องบ่ได้กินนะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณในการรับชมเด้อจ้ะขอบคุณผู้สนับสนุน พามาชมป่าบัว บัวสวยๆ จ้ะ ต้องหาหาไม้มาเกาะเอา หาไม้กิ่งไม้มาเกาะเอา ถึงจะได้ ดูใกล้ๆดิ มีสักฝักไหมหลายเป็นหลายปีนี้เลยเป็นห้างๆเจ้าพี่น้อง ขอบคุณผู้สนับสนุน พามาชมป่าบัว บัวสวยๆ จ้ะ เนาะ ทำงาน พ่อบ้านทำงาน ก็เลยให้ตามา ตังให้เพิ่นมีรายได้เนาะพี่ ก็เลยให้ ตาเราตัดแล้วบ่เนาะ ดูต้นนี้พี่น้อง โอ้ยแดดส่อง ขอบคุณหลายๆนี่นะ เอาไม้ เอาไม้เกาะมา ต้องหาหาไม้มาเกาะเอา หาไม้กิ่งไม้มาเกาะเอา ถึงจะได้ ดูใกล้ๆดิ มีสักฝักไหม ขอบคุณหลายๆนี่นะ เอาไม้ เอาไม้เกาะมา โอ้ยนะพี่น้อง ยุงก็กัด เห็นปะจ้า สวยงามมาก บัวอยู่หน้าใหญ่ โอ้ยนะพี่น้อง ยุงก็กัด เห็นปะจ้า สวยงามมาก บัวอยู่หน้าใหญ่ ขอบคุณในการรับชมจ้า แต่ยายตึงจ้องแล้วจ้องอีกจ้องซื่อๆ จ้องบ่ได้กินนะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณในการรับชมเด้อจ้ะขอบคุณผู้สนับสนุน พามาชมป่าบัว บัวสวยๆจ้ะ ขอบคุณผู้สนับสนุน พามาชมป่าบัว บัวสวยๆจ้ะ เนี่ยจ้ะ วันนั้นที่ได้มาค้ำเพราะว่าหยัง ต้นเพิ่นใหญ่เนาะ นี่เลยล่ะต้น ต้นเสียใหม่ เอาต้นเพิ่นมาค้ำจ้ะพี่น้อง จะหาค้ำหลายเป็นหลาย ปีนี้เลยเป็นห้างๆจ้ะพี่น้อง อยู่หน้าคุณแม่ เนี่ยจ้ะ วันนั้นที่ได้มาค้ำเพราะว่าหยัง ต้นเพิ่นใหญ่เนาะ นี่เลยล่ะต้น ต้นเสีย เนี่ยจ้ะ วันนั้นที่ได้มาค้ำเพราะว่าหยัง ต้นเพิ่นใหญ่เนาะ นี่เลยล่ะต้น ต้นเสีย เนี่ยตึงเห็นของดี ดูลำไยแล้วเรามาดูนี่พี่น้อง โอ้น่ะ เห็นน้ำไย อยู่หน้าคุณแม่ ขอบคุณในการรับชมจ้า มีสักฝักให้ไหม คุณแม่แล้วเอาบัวขาวมาปลูกจ้ะพี่น้อง เนี่ยตึงเห็นของดี ดูลำไยแล้วเรามาดูนี่พี่น้อง โอ้น่ะ เห็นน้ำไยเลย แต่ยายตึงจ้องแล้วจ้องอีกจ้องซื่อๆ จ้องบ่ได้กินนะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณในการรับชมเด้อจ้ะตาแล้วตัดแล้วบ่เนาะ ดูตัวนี้พี่น้อง โอ้ยแดดส่อง เลย แต่ยายตึงจ้องแล้วจ้องอีกจ้องซื่อๆ จ้องบ่ได้กินนะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณในการรับชมเด้อจ้ะ โอ้ยพี่น้อง ยุงก็กัด เห็นป่ะจ้า สวยงามมาก บัวอยู่หน้าใหญ่ตึงบ่ สวยงามมากเลย ยายตึงจะซุ่มกล้องให้ดูเด้อ อยากกินฝักเปิดจังเลยเนาะ ต้องหา หาไม้มาเกาะเอา หาไม้กิ่งไม้มาเกาะเอา ถึงจะได้ ดูใกล้ๆดิ มีสักฝักไหม ขอบคุณผู้สนับสนุน พามาชมป่าบัว บัวสวยๆจ้ะ โอ้ยพี่น้อง ยุงก็กัด เห็นป่ะจ้า สวยงามมาก บัวอยู่หน้าใหญ่ พี่น้อง สวยไหมคะ สวยมากตามาตัดหญ้าให้ ทั้งค่าน้ำมันค่าแรงกะ พ่ออยู่ได้จ้ะพี่น้องพ่อให้ตาเรา มีอันนี้อยู่ได้ที่ เพิ่นบ่เป็น เฮาก็ต้องได้ค้ำเหมือนเดิมจ้ะ ก็แปลนดีอยู่จ้ะ มาสำรวจเบิ่งว่าที่ เพิ่นบ่เป็น เฮาก็ต้องได้ค้ำเหมือนเดิมจ้ะ ก็แปลนดีอยู่จ้ะ มาสำรวจเบิ่งว่า ได้ทั้งบูชาได้ทั้ง เก็บกินฝัก โอ้ยสวยงามบ่ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้จะเป็นอยู่กลางกลาง กลางกลางๆนู้นนะพี่น้อง เนี่ยต้นนี้ที่ไม้ใหญ่ๆค่ะ ขอบคุณหลายๆนี่นะ เอาไม้ เอาไม้เกาะมาเอาไม้ เอาต้นเพิ่นมาค้ำจ้ะพี่น้อง จะหาค้ำพี่น้อง สวยไหมคะ สวยมาก โอ้ยนะพี่น้อง ยุงก็กัด เห็นปะจ้า สวยงามมาก บัวอยู่หน้าใหญ่ตึงบ่ สวยงามมากเลย ยายตึงจะซุ่มกล้องให้ดูเด้อ อยากกินฝักเปิดจังเลยเนาะขอบคุณผู้สนับสนุน พามาชมป่าบัว บัวสวยๆ จ้ะ แต่ยายตึงจ้องแล้วจ้องอีกจ้องซื่อๆ จ้องบ่ได้กิน